อยู่ช่องแต่แต่หนึ่งสองห้าครับ นี้ผมจะพามาดูกิจกรรมรับ skin ที่จะเข้ามาตอนช่วงกลางวันแล้วผมทำคลิปเสร็จแล้ว มาเดี๋ยวกดดูกันจะได้อะไร อ่ามีให้เลือกตามนี้นะครับ ที่ผมได้ ก็จะเอาเป็นตัวไหนดีนะ เอาเป็นแวนก็แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นการลดราคานะครับ แล้วก็มีการช่วยเพื่อนการลดราคาตัวเองครับ ลดไปก่อนเลย เรียบร้อยครับ ซึ่งใครอยากจะได้โค้ดของผมก็ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปครับ ทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ แล้วก็มาฝากโค้ดกันได้ครับ ใต้ล่างคอมเมนต์เลย ก็จะได้ช่วยๆกัน อัปเดตตอนนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับมาเพิ่มเข้ามาใหม่ สวัสดีครับ